ตอนนี้เราก็มาร่วมเทปูนเสาเอกเสาโทนะครับให้หลวงพ่อหนุนศีลเอาฤกษ์เอาชัยตอนนี้อยู่ที่ วัดถ้ำเสืออำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาร่วมยินดีโมทนาบุญกับเจ้าอาวาส ทำศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่ครับนี่ครับนิมนต์หลวงพ่อมาเป็นองค์ประธานเพื่อเป็น สิริมงคลให้แก่ศรัทธาญาติโยมที่จะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกัน นะครับเป็นเลิกเอาใจให้กำลังใจญาติโยมนี่ก็ ศรัทธาสาธุชนที่ได้มาร่วม บุญกัน โมทนากัน ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลัง ญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญกันก็ เยอะ พอสมควร ครูบาอาจารย์ก็กำลัง หล่อเสาเอกเสาโทเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับให้แก่ บรรดาสาธุชนญาติโยมต่อไปเนาะโมทนาบุญกันครับ โมทนาบุญกันครับตอนนี้ก็ได้บันทึกไว้ให้เป็นเหตุการณ์ สดที่ได้ร่วมโมทนาบุญกันครับเทเอกเสาโทเนาะ ครับ ทุกคนถือไว้ตั้งไว้ซื้อ
เอาทั้งตั้งบ่
ตั้งไว้ซื้อ
เดี๋ยวขน่อยไปไกลๆตัว
<laughs> โอ้ที่ไหน เอาลูกไม่ออก มาทั้งพี่น้ำ พอออกขึ้นทั้งหนึ่ง เฮ็ดพี่แย่ไม่ออกพี่มาทั้งพี่ ใครอยากเป็นพระเอกคนมา เกิดศาสนาสิเป็นนางเอกกับพระเอก เอ้ยผมมีตัวโกงหรอก <laughs> จะคืนพร้อมกันเด้อมันสิหัก ต่อกันคืน ผู้ละน้อยเขาผู้ละเครื่องคู่เขา สิเบิดก่อน บ่ได้จับสายสิญจน์บ่เนาะมันจังสิเบิด
โอ้ดีดีขอบคุณหลาย
มันสิเต็มก่อนบ่ได้
โมทนาโมทนานำ สาธุสาธุ ถ่ายวิดีโอไว้ที่ระลึกครับ บุญรอเสาเอกเสาโทวัดถ้ำเสือ ครูบาอาจารย์ก็ว่าโฮมน้ำ หลายลูกหลายองค์